สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูพานท้าย ไม้แอดนะครับ เคลือบสีมะเกลือ ไม้แอดลายสวยๆเลยครับ ใส่ชุด ซี แซด สี่ห้าสอง พร้อมแกะลายหน้าหลังนะครับ เดินร่องให้พร้อมใส่นะครับ ตัวนี้ทรงนี้เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ มือสอดรองแก้มสองข้างนะครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยครับ รับทำทรงตามสั่งนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.